กำลังแกะช็อกโกแลตกินกันนะครับ นี่มาสวนสาธารณะอะไรครับ Ploychad
หนานเหลียนค่ะหนานเหลียนการ์เด้นถั่วนะช็อกโกแลตเป็นอย่างเงี้ย
สวยมาก
กินช็อกโกแลตก่อน
ตำหนัก อากาศกำลังสบายครับ
โชคดีนะไม่เจอฝน ฮะ
อากาศกำลังดี
มีอะไร
ลมเย็น
อ๋อนี่นะ
สวนสาธารณะครับ สวยมากๆ 360 องศา มูฟี่ โอ้ ตึกนี้สูง นั่งพักเบรกครับ กินขนม เด็กเติมพลังกันครับ อันนี้กระเป๋าเสบียงครับ เหนื่อยไหมครับ
ค่ะไม่เหนื่อยอะค่ะเจ็บเท้าค่ะ
เท้าจะพังนะครับ อร่อยไหมครับ
โดนเจ๊กด่าเนี่ยค่ะ
โอ้เจ๊กด่า เจ๊กบอกว่าให้ใส่รองเท้าอ่ะ
ทำอะไรนะมัก
ทอกมาลายอ่ะ
ไม่รู้เจ๊กจะมาด่าอะไรอีกหรือเปล่า
อร่อยไหม ห้ามกินหนม อ๋อโอเค thank you.
No oh sorry sorry.